ธรรมะจากต่างแดน ณ ประเทศแคนาดา พระธรรมเทศนาโดย พระธรรมมงคลญาณ พระอาจารย์หลวงพ่อวิริยังค์ สิรินธโร ประธานผู้ก่อตั้งสถาบันพลังจิตตานุภาพ
สวัสดี วันนี้คุยถึงเรื่องว่า มีคน มาถามว่า เรา นับถือพระพุทธศาสนา เรายึดอะไรเป็นหลัก ก็ต้องตอบว่าเรายึดพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นหลัก ทำไมจึงยึดพระพุทธเพราะว่าพระพุทธนั้นคือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์เป็นผู้ที่ ประกาศพระพุทธศาสนาตั้งพระพุทธศาสนาขึ้น แล้วพระองค์ก็เป็นผู้หมดจดจากกิเลส ไม่มีกิเลส แล้วพระองค์ก็มีพระเมตตากรุณา ซึ่งสั่งสอนเวไนยสัตว์ นี่เรานับถือเพราะท่านเป็นผู้ ทรงคุณอันวิเศษ แล้วเรานับถือพระธรรม ทำไมเราต้องนับถือพระธรรม พระธรรมนั้นก็คือคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งคือการละความชั่วประพฤติความดี ทำสมาธิ นี่คือคำสอน และรวมก็คือศีลสมาธิและปัญญา คำสอนนั้นมีมากมาย 84,000 พระธรรมขันธ์ ล้วนแต่เป็นนิยานิกธรรม นิยานิกธรรมแปลว่า ธรรมที่นำกิเลสออกจากตัวเรา แล้วก็ทำให้เรามีความผ่องใส เวลานี้เรามีกิเลสหุ้มห่อตัวของเรามากมาย ทั้งราคะทั้งโทสะทั้งโมหะมากมายล้นเหลือ แต่เมื่อเราได้ คำสอนของพระพุทธเจ้าแล้วก็สามารถแก้ราคะแก้โทสะแก้โมหะ แก้ความโลภแก้ความโกรธแก้ความหลง ทำให้พวกเรามีความอยู่เย็นเป็นสุข โดยที่พระองค์ได้ทรงแสดงว่า สุขโขสังคสะสามัคคี ความสามัคคีนั้นทำให้เกิดสุข ร่างกายของคนเรานั้นต้องมีความสามัคคีกัน ร่างกายถ้ามันทะเลาะกันเมื่อไรร่างกายของเราก็ปั่นป่วน ปั่นป่วนในที่สุดก็ต้องตายเพราะว่าร่างกายไม่สมดุลทะเลาะกัน เลือดไม่ดีลมไม่ดีอะไรก็สารพัดแต่เพราะว่าร่างกายยังสามัคคีกันอยู่ มีลมหายใจ รับประทานอาหารได้ทำอะไรได้อะไรต่างๆเหล่านี้เรียกว่าร่างกายนี้มีความสามัคคี เมื่อความสามัคคีเกิดขึ้น ร่างกายของเราก็เป็นสุข นี่เป็นความจริงแล้วที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าสุโขสังคสสามัคคี ความสามัคคีทำให้เกิดสุข ทีนี้นอกจากนั้นคนเราเนี่ยจะต้องอยู่ด้วยกันเป็นหมู่เป็นเหล่า ไม่มิฉะนั้นจะเรียกว่าเป็นโลกไม่ได้มิฉะนั้นจะเรียกว่าหมู่บ้านไม่ได้มิฉะนั้นจะเรียกว่าตำบลอำเภอจังหวัดประเทศไม่ได้ หรือเรียกว่าเป็นโลกไม่ได้ เพราะว่า เป็นหมู่บ้านเป็นตำบลเป็นอำเภอเป็นจังหวัดเป็นประเทศเป็นโลกเราจึงได้อยู่กันเป็นหมู่เหล่า หมู่เหล่านี้ถ้าหากว่าทุกคน พากัน ทำตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าคือพากันมาทำสมาธิ สมาธินั้นจุดประสงค์ต้องการอยากจะต้องการผลิตพลังจิต พลังจิตนั้นเมื่อผลิตขึ้นมาแล้วมันก็สะสมไว้ที่จิต แล้วก็เป็นสิ่งที่ไม่สูญสลายตัว เมื่อทำครั้งที่สองทำต่อไปมากขึ้น พลังจิตก็จะผสมมากขึ้น มากขึ้นจนกระทั่งจิตของเรานั้นมีความแกร่ง หรือเรียกว่ามีพลังจิตสมบูรณ์หรือเรียกว่าถึงจุดพลังอำนาจอะไรอย่างเนี้ย เมื่อไปถึงเช่นนั้นแล้วก็สามารถ ควบคุมจิตใจของตนเองได้ เมื่อทุกๆคนสามารถควบคุมจิตใจของตนเองได้แล้ว ความอยู่ด้วยกันเป็นหมู่เป็นคณะก็มีความสุข เพราะเหตุใดเพราะเหตุว่า เมื่อคนเรามีอยู่ด้วยกันมากจะเป็นร้อยล้านพันล้าน มันก็มีร้อย ล้านหัวใจพันล้านหัวใจความคิดมันก็แตกต่างกัน เมื่อเป็นเช่นนั้นมันก็เกิด ความขัดแย้งขึ้นในหมู่ในคณะ เมื่อความขัดแย้งเกิดขึ้นจะใหญ่โตมโหฬารสักเพียงใด ก็ยังทำให้ ไม่เกิดอันตราย เมื่อความขัดแย้งแม้ว่าจะใหญ่โตสักเพียงใด แต่บุคคลผู้ที่มีพลังจิตสามารถควบคุมพลังจิตได้แล้วก็ลดระดับความขัดแย้ง เหลือความขัดแย้งเพียงเล็กน้อย พ้นขีดอันตราย แล้วก็เป็นประโยชน์ต่อครอบครัวเป็นประโยชน์ต่อสังคม เป็นประโยชน์ต่อ ประเทศชาติเป็นประโยชน์ต่อโลก ทีนี้ถ้าหากว่า คนไม่รู้จักคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าทำสมาธิไม่เป็น ก็ไม่สามารถที่จะผลิตพลังจิตเก็บเอาไว้ได้พลังจิตก็เลยเกิดการขาดแคลน เมื่อเกิดการขาดแคลนขึ้นมาแล้ว ความขัดแย้งไม่ต้องมากเท่าไหร่ เพียงแค่หัวไม้ขีดไฟ ก็คือความขัดแย้งเหล่านั้นกลายเป็นเรื่องขัดแย้งใหญ่โต เป็นอันตราย ต่อครอบครัวแตกแยกเป็นอันตรายต่อสังคมแตกแยกเป็นอันตรายต่อประเทศชาติแตกแยกเป็นอันตรายต่อโลกแตกแยกอย่างนี้ นี่คือผลที่ไม่ได้ทำสมาธิ เพราะฉะนั้นคำสอนที่พระพุทธเจ้าตรัสว่า สัพพปาปัสสะกรณังไม่ทำบาปกุศลสูปสัมปทาทำบุญ สาจิตตปริโยทปนังทำสมาธิ ก็เป็นอันถูกต้องว่าถ้าโลกนี้ต้องการความสงบสุขก็ต้องพากันกระจาย สมาธินี้ให้กว้างขวางไปทั่วโลก นี่เรายึดถือพระธรรมก็เพื่อประโยชน์อันนี้ และทีนี้ในที่สุดเราก็ยึดถือพระสงฆ์อีกหลักหนึ่ง เพราะว่ามีคนถามว่าคุณนับถือพระพุทธศาสนาคุณถืออะไรเป็นหลักพระพุทธเจ้าอธิบายแล้ว พระธรรมอธิบายแล้ว และพระสงฆ์คือผู้ที่ได้ยินได้ฟังคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว ก็จำเอาคำสั่งสอนเหล่านั้นมาสั่งสอนสืบต่อกันไป คือตัวของคณะสงฆ์นั่นน่ะเขาเรียกว่าหมู่ ถ้าหากว่าพระสงฆ์ ก็เรียกว่า พระภิกษุ ก็เรียกว่าหมู่พระ ฆราวาสก็เรียกว่าหมู่ฆราวาสสงฆ์นั่นก็เรียกว่า เป็นหมู่เพราะฉะนั้นคำว่า สังโฆ สุปฏิปันโน ผู้ปฏิบัติดี ผู้ปฏิบัติตรง ตามคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าแล้ว และนำเอาคำสั่งสอนเหล่านั้นสั่งสอนบุคคลผู้อื่นต่อไป ตัวของท่านเองก็จะเป็นหมู่สงฆ์เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นพระไม่ว่าจะเป็นฆราวาสก็เป็นหมู่สงฆ์ทั้งนั้น เพราะฉะนั้น เมื่อ เราได้ พระสงฆ์เป็นที่พึ่ง แล้วเราก็จำคำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าเอามาสั่งสอนสืบต่อกันไป ชวนกันทำสมาธิเมื่อเป็นเช่นนั้นก็สามารถสร้าง พลังจิตเกิดสติเมื่อเกิดสติก็เกิดปัญญาเมื่อเกิดปัญญาก็เกิดการรับผิดชอบ รับผิดชอบสูงรับผิดชอบสูงแล้วก็มีเหตุผล คนเราก็อยู่ได้ด้วยความรับผิดชอบด้วยการมีเหตุผล สิ่งเหล่านี้เกิดขึ้นมาจากพลังจิตที่ได้สะสมขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราท่านทั้งหลายการนับถือพระพุทธเจ้าทำอย่างไร การนับถือพระธรรมทำอย่างไร การนับถือพระสงฆ์ทำอย่างไร ก็คงจะทราบเท่าที่อธิบายมานี้แล้ว เมื่อทราบแล้วเราก็จะต้องเป็นผู้เรียกว่าศาสนทายาท เมื่อเราได้รับคำสั่งสอน ของพระพุทธเจ้าพระพุทธศาสนาแล้ว เราก็สอนกันต่อไป เขาก็เรียกว่าศาสนทายาท เมื่อเป็นเช่นนั้นพระพุทธศาสนา ก็สามารถดำรง ความเป็นอยู่ให้ประชาชนทั้งหลายได้รับความสุขด้วยการปฏิบัติตามคำสั่งสอนของพระองค์นั้นตลอดกาลนานสวัสดี
สาธุ